เขาบอกว่าจะได้เล่นละครคู่กับเจมส์จี
อันนี้อันนี้หนูก็ยังไม่ไม่แบบไม่แน่ใจว่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าค่ะ ก็ต้องรอรอให้ผู้ใหญ่ confirm อีกทีนึง เออ อะไรนะคะ
มีติดต่อมาป่ะฮะ
อืม คือจริงๆ หนูก็แบบได้ยินแว่วๆหลายหลายหลายเรื่องมากเลยค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะมันจะจบด้วยเรื่องไหนว่าว่าหนูจะได้เล่นหรือเปล่าค่ะ แต่ก็ได้ยินมาแว่วๆเหมือนกัน
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ที่จะได้เล่นด้วยกัน
ไม่รู้ อันนี้หนูไม่รู้จริงๆค่ะว่า
เราได้มีเจอเจมส์จิบ้างไหมครับแล้วพูดคุยกันถึงเรื่องนี้ไหม
ไม่ไม่ค่ะเพราะว่าไม่ค่อยได้เจอด้วย เออ ไม่หรอกค่ะหนูว่า หนูว่าแฟนคลับคือด้วยด้วยการที่เจมส์เขาก็แบบมีบุคลิกที่แบบค่อนข้างแบบมั่นคงของเขาอยู่แล้วหนูว่าหนูว่าคนดูเขาก็จะแบบแล้วแต่คนชอบแหละค่ะว่าชอบแบบ character แนวไหน
Yaya ครับตอนนี้เหมือนประมาณว่ามีแฟนคลับ
เรื่องอะไรนะเรื่องอะไรถามดิ
แบบ ตั้งตัวแบบว่ารวมตัวแอนตี้เจมส์จีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจะมาเล่นละครกับเราอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่หรอกค่ะหนูว่า อันนี้น่าจะเป็นแบบข่าวแบบคือเขาอาจจะไม่พอใจว่าอยากเล่นให้เล่นคู่กันอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าเอาจริงๆนะคะหนูว่าถ้าเนื้อเรื่องสนุกถ้าแบบคือยังไงทุกทุกคนก็เต็มที่กันอยู่แล้วในการทำงานหนูว่าเขาก็จะต้องแบบ ให้กำลังใจกัน
เขาบอกว่า
อย่างล่าสุดเหมือนสรุปแล้วชื่อเรื่องอะไรนะ
ป้ายฟ้าสีคราม
จำไม่ได้
แต่ฟัง
ป้ายฟ้าเอออัน ไม่รู้ ไม่ไม่รู้จริงๆค่ะว่าแบบเรื่องชื่อว่าอะไรเรื่องแนวไหนอะไรแบบเนี้ยค่ะ แต่แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ดี
แต่ของพี่แหม่มพี่แหม่มได้ติดต่อมายังฮะของพี่แหม่ม
ไม่รู้
ไม่รู้
yaya ตอนนี้เหมือนแบบว่ากระแสของแฟนคลับค่อนข้างมีอิทธิพลอย่างมากเลยกับการเลือกตัวนักแสดงมาของช่องสามอะไรเงี้ยเราคิดยังไงบ้าง
คือคืออันนี้หนูก็เข้าใจค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วแฟนคลับก็จะเป็นอีกหนึ่งเสียงหนึ่งที่แบบว่าเอ่อ มีอิทธิพลเพราะว่าเขาจะเป็นคนที่ดูใช่ไหมคะเป็นแบบเป็นแบบผู้ชม
แป๊บนึงแป๊บนึง
แต่ว่า
แป๊บนึง
หนูว่าถ้าผู้ใหญ่เห็นว่า บทอันนี้ยังไงก็ต้องเป็นแบบคนนี้ก็ก็คงต้องเป็นไปตามตามแผน ปริศนาอันนี้หนูว่าหนูว่าไม่ไม่ค่ะอันนี้หนูไม่ได้ยิน
เหมือนประมาณว่าที่เราพูดถึงคู่กับเจมส์จีเนี่ยเหมือนแฟนคลับไม่พอใจหาว่าเรากับเจมส์จีไม่เหมาะสมกัน
อ๋อ
โดยที่แบบว่าเราน่าจะเหมาะกับณเดชน์มากกว่า
อืม ตอบยาก <laughs> เอ่มคือหนูว่าต้องต้องรอดูค่ะ ว่าจะออกมาแล้วเป็นยังไงคือ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่แบบว่าต้องการเอ่อกำลังใจมากๆค่ะเพราะว่าเป็นแบบอีกหนึ่งท่านที่แบบยังไม่เคยร่วมงานด้วยกัน ไม่หึงหรอก คือคือ เอ่อจริงๆแล้วนักแสดงเราก็ต้องเล่นได้กับทุกคนอยู่แล้วค่ะ
อย่างล่าสุดคือพี่พี่ณเดชน์เขาจะไปเล่นละครกับแพทริเซียแล้วเหมือนว่าแฟนคลับทางเราก็ไป
ล่าสุด
anti น้องแพทริเซียด้วยอะไรอย่างนี้
ไม่หนูว่าอันนี้
จริงนะคะ ขอสุดท้ายจริงๆ
หนูว่าอันนี้อันนี้ ไม่ไม่น่าจะมีอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ ต้องรอดูค่ะว่าแบบแบบคือยังไงแฟนคลับหนูน่ารักทุกคนอยู่แล้ว
เออ yaya
ล่าสุดน้อง yaya ไปออกรายการสามแซ่บเนอะแล้วก็แบบออกมาบอกแล้วว่าพี่ณเดชน์เป็นที่แบบสนิทที่สุดตอนนี้เริ่มเปิดมากขึ้นแล้วไหมคะ
อืมหนูว่าหนูว่า ก็เหมือนเดิมมาตลอด คือด้วยการที่แบบว่าเจอพี่เขาบ่อยที่สุด อ่าน่าจะบ่อยที่สุดในในนักแสดงทุกๆท่านค่ะ แล้วด้วยการที่แบบว่าเพื่อนนอกวงการหนูก็ไม่ค่อยมี <laughs> ก็ถือว่าพี่ณเดชน์เป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดอืม
yaya คะมันเหมือนเป็นตอกย้ำอันเก่าที่แบบผู้ใหญ่จะจัดเราไปจิ้นกับเจมส์จีและณเดชน์ไปแพทริเซียอะไรเงี้ยมันยิ่งกดมันยิ่งตอกย้ำเข้าไปใหญ่เลยว่าจะเปลี่ยนคู่จิ้นจริงไหมจ๊ะ
อืมอันนี้หนูก็ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันค่ะเอ่ออาจจะเป็นแบบเอ่อการวางตลาดของเอ่อทางช่องว่าเขาอยากจะให้แบบนักแสดงคนไหนไปคู่กับท่านไหนอะไรแบบเนี้ยค่ะ ซึ่งจริงๆหนูว่าแฟนคลับเขาก็ยินดีแหละค่ะที่ที่จะได้เห็นเรากลับมาบนจออีกรอบนึงค่ะ เพราะว่าก็นานแล้วเหมือนกันค่ะที่ คือปีนี้ละครหนูยังไม่มีค่ะ ต้องรอจนกว่าปีหน้า
ระหว่างดาราด้วยกันไม่มีเกาเหลากันเพราะเปลี่ยนคู่จิ้นแน่นอน
เอ้ยไม่ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้มีเกาเหลากันเลยค่ะ คือไม่ค่อยได้เจอกันด้วย
yaya ครับมันมีข่าวว่าเรากับพี่ณเดชน์ไปพม่าแล้วค่าตัวไปเจ็ดหลักอะไรอย่างเงี้ยเออมีไปกันไหมครับ
ไม่ยังไม่มียังไม่มีแผนว่าจะไปพม่าด้วยซ้ำค่ะ อันนี้แบบอันนี้หนูไม่เคยได้ยินเลย
โอเคนะไหมครับอยู่ดีก็มีคนมาจับตามองเรื่องค่าตัวอะไรอย่างเงี้ย
อืมคือค่าตัวเออก็เป็นเป็นสิ่งที่แบบว่าแบบคนจับตาอยู่แล้ว แต่ว่า ถ้าไปพม่า เจ็ดหลักแล้วก็เป็นงานบุญด้วยใช่ไหมคะพี่ไม่มีทางค่ะไม่มีทางเลย
เออ เออก็ยืนยันว่าเราไม่ได้ไปเลยใช่ไหมครับช่วงนี้
ไม่ไม่ไม่ได้ไปค่ะ แล้วก็ตอนนี้ไม่มี plan ที่จะไป
มาไม่มีแต่ว่ากฐินมีแน่นอนเนาะ
โอเคนะโอเคนะ
มีค่ะกฐินแน่นอนเลยค่ะ ก็จะเป็นกฐินรวมของทั้งหนูกับพี่แนท